ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหมดทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องแป้งไม่ใช่แป้งออนจิรานะจ๊ะ มันจะเป็นแป้งที่ทำยังไง เราถึงจะได้รับพลังงานสำหรับคนท้องนะคะ เราถึงจะได้รับพลังงานเพียงพอ ส่งผ่านไปยังลูกน้อยไม่ก่อให้เกิดผลเสีย และไม่ค้างตรึงอยู่กับตัวแม่ หลังจากที่ลูกน้อยได้ออกไป การที่เราคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรท้องบำรุงไปเถอะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยไม่ใช่ช่วงเวลาลดน้ำหนัก เดี๋ยวค่อยไปลดหลังคลอด แล้วก็สวาปาม after you แบบ coffee bean กันเข้าไปอะไรอย่างนี้นะคะ จะบอกว่าสิ่งเหล่านั้นนอกจากจะไม่ใช่คุณ ที่จะให้ลูกแล้วเนี่ยยังจะเป็นโทษ เพื่อเป็นเพราะว่าความเชื่อที่ผิดๆแบบนี้ การกินน้ำตาลขัดขาวหรือค่า glycemic index สูงๆเนี่ยอาหารพวกนี้มันจะมีค่า glycemic index สูงๆ ซึ่งทำให้เราเกิด insulin resistance แล้วทำให้น้ำตาลเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงมาเหวี่ยงไป และนั่นแหละที่ทำให้เราอ้วนง่าย 1 ทำให้เราโหยน้ำตาล 2 ทำให้เราเกิดเป็นเบาหวาน ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเรากินแบบนี้ตอนท้องมันก็จะส่งผ่านไปในถึงลูก ดังนั้นเนี่ยจริงๆตอนท้องสิ่งที่ควรงดเลยคือพวกเนยนมน้ำตาล ไม่ใช่นมอย่างนั้น เนยน้ำตาลและอะไรที่มันเป็นพวกแบบ เค้ก ทอฟฟี่อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะควรงด เพราะว่านั้นมันไม่ได้อะไรเกี่ยวกับบำรุงเลย มันคือความอยากของฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปของร่างกาย สิ่งที่จริงๆที่เป็นแป้งที่จะสามารถกินได้แล้วก็โอเคดีเลิศที่สุดสำหรับคนท้องก็จะเป็น พวก glycemic index ต่ำๆ เช่นอะไร เช่นหนึ่งอะไรก็ตามที่มันเป็นสีน้ำตาล แต่ไม่ใช่น้ำตาลทรายแดง ไม่ใช่น้ำตาล brown sugar นะคะ อันนั้นไม่เกี่ยวกัน สิ่งที่มันเป็นสีน้ำตาลที่มันเป็นแป้งเกี่ยวกับธัญพืช เช่น ขนมปังโฮลวีตนะคะ แล้วก็ ข้าวกล้องแบบนี้ มันอาจจะดูทานยากนิดนึง แต่อันเนี้ยมันจะทำให้ลูกเราเนี่ยไม่อ้วนง่าย เลยไม่ต้องมานั่ง suffer เหมือนพวกเราทั้งหลายที่แค่กินจิตเดียวก็อ้วนแล้ว อันเนี้ยมันจะทำให้ เด็กในท้องเนี่ยได้รับปริมาณน้ำตาลที่มันคงที่ แล้วมันก็จะไม่สวิงไปสวิงมา swinging กันไปมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะทำให้เขาไม่ติดหวานอะเวลาที่ไม่ติดหวานหรือกินอะไรแบบเนี้ยเยอะๆ มันจะทำให้อิ่มท้อง มันจะทำให้อิ่มนาน มันจะทำให้ย่อยยาก มันจะทำให้ย่อยนาน แล้วมันจะทำให้เราไม่สวาเค้ก3ชิ้นเข้าไปโดยที่แบบ <gasps> ไม่รู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือข้าวที่ แนะนำคนท้องนะคะ เป็นข้าวเขาเรียกว่าไรซ์เบอร์รี่ ข้าวอันนี้เนี่ยจะมีพวกธาตุเหล็กโฟลิกอะไรค่อนข้างสูงสำหรับคนท้องกินเนี่ยจะดี มันคือคล้ายๆข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องชนิดหนึ่ง อันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับคุณแม่ มือใหม่สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์สามารถจะรับประทานข้าวอันนี้แทนข้าวได้เลย ข้าวที่เป็นแบบข้าวขาวอันนี้อาจจะผสมได้เล็กๆเล็กๆย้ำว่าเล็กๆก็คือผสมไปในช่วงแรกให้มันชินแล้วค่อยเฟดไปทานข้าวพวกนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะตัดออกจากสารระบบชีวิตไปก่อนนะคะ สัก9 เดือน คิดซะว่าทำเพื่อลูก ถ้าคนที่คิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรตอนท้องบำรุงขอให้ทำเพื่อลูก 1 คือแคลอรี่ทั้งหมดและสารอาหารและคุณประโยชน์ทั้งหมด เราควรจะคำนึงถึงลูก เป็นอันดับแรกไม่ใช่ปากของเราเป็นอันดับแรกนะจ๊ะ อันนี้ก็ซื้อที่กูเม่มาร์เก็ตนะคะพารากอนเขาเรียกว่าเป็นข้าวกล้องแครกเกอร์ดีกว่ากินเลเป็นไหนๆ สมมุติเราทานเลมันก็จะได้แต่ trans fat มันจะได้แต่ fat ที่ไม่ดี มันจะได้แต่น้ำมันอะซะเยอะ อะไรก็ตามที่มันเป็นน้ำมันทั้งหลายแหล่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ท้องไปทานเข้าไปเนี่ย มันก็จะไปสะสมอยู่กับแม่นะจ๊ะสัก 90% เพราะท้องอ่อนๆเนี่ยลูกก็ประมาณเนี่ยค่ะ ประมาณเท่านี้ ส่วนอีแม่ก็ประมาณเท่านี้ อะไรอย่างนี้ ซึ่งเราไม่ควร แล้วก็ไม่ต้องโดบนม บอกเลยว่าไม่ต้องโดบนมนะคะ คือนมเนี่ยเป็นตัวเพิ่มน้ำหนักที่ดี ถ้าจะทานเอาแคลเซียมในนม อันที่หนึ่งสามารถทานแบบนี้ได้ แคลเซียม4เท่า หรือว่าไอ้สูตรที่เขาแบบว่าแอน mom อย่างเงี้ย มันก็จะผสมทุกสิ่งอย่าง แต่ไม่ต้องโดบแบบเช้ากลางวันเย็นกลางคืนก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็น ก็คือทานให้มันเพียงพอกับที่ลูกใช้ ถ้าเรากินเกิน2เท่ากับที่เรากินมันก็เวอร์ละ เพราะว่าลูกเราไม่ได้ตัวเท่าเรา ถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าถือว่าช่วงท้องเป็นช่วงนาทีทองสำหรับสวาอะไรไปก็ได้ เพราะอย่าลืมว่า consequence ที่ตามมาหลังคลอด เราก็ต้องรับผิดชอบสิ่งนั้นเหมือนกันนะจ๊ะ อีกอันหนึ่งก็คือน้ำตาล อยากจะนำเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับคนที่ท้องหรือไม่ท้องก็ตามเนี่ย ใช้ light sugar ดีกว่า light sugar เนี่ยมันไม่ใช่แอสปาร์แตมมันไม่ใช่ตัวสังเคราะห์ขนาดนั้น มันเป็นซูคราโรส มันเป็นน้ำตาลซึ่งก็เรียกว่าธรรมชาติเหมือนกัน แล้วก็แคลอรี่เป็นครึ่งเดียวนะจ๊ะของน้ำตาลทั่วไป ในขณะที่มันก็รสชาติมันไม่ปะแล่มอะไม่เหมือนพวก eco แบบเวลาใส่เข้าไปมันจะปะแล่มนึกออกไหมแต่นี้รสชาติเหมือนน้ำตาล เราก็เปลี่ยนมาใช้ light sugar นะคะ เพื่อที่ลดการใช้ปริมาณน้ำตาล ซึ่งเราจริงๆแล้วเรื่องของน้ำตาลเนี่ยคุยกันยาวเหยียด เพราะว่าเคยไปคุยกับเจ้าของโรงงานน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เขาบอกว่าน้ำตาลที่ดีที่สุดคือน้ำตาลสีขาว แล้วน้ำตาลที่มีเศษตะกอนอ้อยเยอะๆที่มันจะไม่ค่อยบริสุทธิ์แล้ว นั่นแหละเขามาทำ brown sugar ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน คือเราเนี่ยเข้าใจผิด นึกว่าน้ำตาลกับข้าวเหมือนกัน คือยิ่งสีน้ำตาลมันยิ่งดี ไม่ใช่ จริงๆน้ำตาลที่บริสุทธิ์ที่สุดคือน้ำตาลสีขาว น้ำตาลที่มีตะกอนทั้งหลายแหล่ที่แบบไม่ได้บริสุทธิ์มากนักสมัยก่อน เขาทำได้แค่นั้น ก็คือน้ำตาลสีน้ำตาลนี่ค่ะ มันถึงได้เป็นชื่อที่มาของว่าทำไมเขาถึงเรียกสีน้ำตาลว่าน้ำตาล เพราะจริงๆน้ำตาลมันสีขาว จริงๆน้ำตาลสีขาวบริสุทธิ์ แล้วก็อย่าให้ใช้แบบนี้ค่ะ light sugar หารแคลอรี่ครึ่งนึง แล้วก็สามารถที่จะ ได้ความหวานแล้วก็ enjoy eating เท่าเดิม แต่ก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่าชะล่าใจเกินไปนะ เพราะว่าสิ่งที่มันเพลออกไปแล้ว มันจะกลับคืนรูปมาใหม่ไม่ได้ ดุจดังลูกโป่งที่เคยเป่าไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ยังไงเนี่ย เดี๋ยวหมอจะหาเกร็ดเคล็ดลับดีๆสำหรับ Mommy to be ทุกคนนะคะ มาแชร์และนำเสนออีกรอบหนึ่งนะคะ เอาแบบฉบับเต็ม วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย